เอาละ จะเปิดทางไหนก่อนดีเนี่ยหืม
เอาเฮ้ยฟูจิโทระมาเอง
เปิดมากับพลเรือเอกเลยแล้ว
ฉันมาเพื่อพิสูจน์เองให้แน่ใจว่าศึกนี้ตั้งอยู่บนคุณธรรมแบบไหนกันแน่
เนี่ย พวกแก คิดจะทำอะไรที่ได้รวมหัวกับไอ้พวกนั้นน่ะ
เรื่องนั้นก็สุดที่ฉันจะรู้เหมือนกันว่าอะไรกันแน่ที่จุดชนวนให้เกิดสงครามในครั้งนี้
สงครามงั้นเหรอ
ดาบแรงดึงดูดพยัคฆ์คลั่ง
เยื่อ ดาบพรพันแปดสิบประการ
เออเฮ้ย
ดาบปราบพยัคฆ์ นี่ ฮะ
มา <laughs> ตอนกองทัพเรือมือไม่ว่างนี่แหละหนีรอด
ไม่จริงนะ
เออเหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไป ขอพักการดวลไว้ก่อนนะ
ฮะ
ส่วนนี่คือ ของขวัญอำลา
เดี๋ยวก่อนสิเฟ้ย เนี่ย